สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง ปีหกเจ็ดนะครับ หวยลาวพัฒนาเด่นงวดนี้นะครับผม เด่นงวดนี้ผมให้สองกับสาม ก็จะมีสองเจ็ด สองเก้าครับผม สองหก ส่วนสามนะครับผมมีสามเจ็ด สามเก้าแล้วก็สามหก สำหรับตัวกันนะครับ สาม ห้า สองห้า สองสี่แล้วก็สองแปด ตัวฟันนะครับ ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขสอง ตัวเน้นก็จะมี สองเจ็ด สองเก้า สามเจ็ดแล้วก็สามเก้านะครับ สามตัวนะครับก็จะมี สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดหก แล้วก็สองเจ็ดห้าครับผม สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดหก สองเจ็ดห้านะครับ เวลาเลขสามตัว แล้วก็เลขสองตัวนะครับผมก็จบลงไปแล้วฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ แอดจีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ